ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ กำลังอยู่ที่ร้านถูกและดีนะครับ เป็นร้านประจำ Foodland นะฮะ แล้วก็มีหลายสาขานะครับ อย่างที่เห็นนะฮะในรูปนะฮะ ก็ นี่ก็มีอาหารเช้าแบบอเมริกันนะฮะ ก็ มีไอเดียจะมาแนะนำก็ คือหลายคนเนี่ยเวลาจะไปเที่ยวนะครับ นัดเพื่อนกันขับรถไปกันหรืออะไรอย่างเงี้ยไปต่างจังหวัด แล้วก็อาจจะออกแต่เช้านะครับ รีบออกแต่เช้านะฮะ ก็ เนี่ยครับเขาจะมี Happy Hour นะครับ จากราคา 65 บาท ถ้าตี 5:30 ถึง 9 โมงเช้า ราคาอาหารเช้าจะเหลือแค่ 54 บาทต่อชุดนะฮะ ซึ่ง 54 บาทเนี่ย ขับรถออกไปไปซื้อกาแฟต่างจังหวัด แก้วหนึ่งก็ 30-40 แล้ว กาแฟรับปั๊มน้ำมันก็ 30-40 แล้วนะฮะ บางที่อาจจะ 50-60 ก็ได้แล้วแต่ที่นะฮะ ผมก็เลยมีไอเดียแนะนำว่าถ้าใครมาแต่เช้านะฮะ ก็ไหนๆจะออกเช้าไปแล้ว แล้วก็นัดกันเนี่ยทำไมไม่นัดเจอกันที่อย่าง Foodland นะฮะ มันก็จะมีอยู่ตามสาขาต่างๆ ที่ทุกแห่งจะมีร้านถูกและดีอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขามีอาหารเสิร์ฟ 24 ชั่วโมง ที่นี่เปิด 24 ชั่วโมง มีลานจอดรถนะฮะ จอดได้ปลอดภัย รอเพื่อนนัดเพื่อนได้อย่างปลอดภัยนะมาดูว่า ถ้าไปตอนเช้าตรู่เนี่ย 65 บาทหรือเนี่ยครับราคาปกติ 65 บาท และราคา Happy Hour นะครับคือ 54 บาท ก็คือตี 5:30 ถึง 9 โมง เรามาดูว่า อาหารเช้านะฮะ American Breakfast นะฮะหรืออาหารเช้าแบบอเมริกันเนี่ย ของ Foodland มีอะไรบ้างนะครับ ระหว่างที่รอไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยมาดูนะฮะ นี่ครับที่กองอยู่ตรงหน้าทั้งหมดเนี่ยราคาแค่ 54 บาท ถ้าเป็น เราไปแต่เช้าตรู่นะครับ หรือ 65 บาทในราคาปกติ 65 บาทยังถูกเลยครับ มีไข่ดาว 2 ฟองนะฮะเราจะสั่งเป็นไข่เจียว หรือสั่งเป็นไข่กวนไข่คนก็ได้ อันนี้เลือกได้นะครับ นะฮะ อันนี้แต่ผมเอาสั่งเป็นไข่ดาวไม่สุก ส่วนตรงนี้เนี่ยแฮมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเบคอน หรือจะเปลี่ยนเป็นไส้กรอกก็ได้ อันนี้เราเลือกได้เหมือนกันนะฮะ อาหารเช้าที่นี่เขาให้เลือกได้เสมอนะฮะ อันนี้ก็มีดนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ชิ้นนะฮะเบคอน นะฮะก็เป็นเบคอนทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ มีน้ำเปล่าเติมตลอด และตรงนี้เป็นน้ำสับปะรดนะครับ สีเหลืองๆเป็นน้ำสับปะรด บางทีจะเขาให้เลือกระหว่างสับปะรดกับฝรั่ง แล้วก็มีแยมอันนี้เป็นผิวส้ม แยมผิวส้มนะหรือมามาเลดแล้วก็อันนี้เป็นเนยสดนะฮะ เนยสดก็เขาตั้งทิ้งไว้นิ่มเลย สามารถทาขนมปังได้ทันทีครับ นี่กาแฟนะครับ เข้าใจว่าเป็นบง Coffee นะฮะ กาแฟบอล Coffee นะฮะ ก็มี Coffee-mate มาให้นะฮะ แล้วก็มีน้ำตาลให้เติมถ้าใครชอบหวานนะฮะ กาแฟร้อนหรือถ้าไม่ทานกาแฟจะเอาเป็นชาร้อนนะฮะก็ได้ครับ ขนมปังอันนี้เป็นโฮลวีตปิ้งมาแล้วนะครับหรือจะเป็นขนมปังธรรมดาก็ได้นะครับมีให้เลือก2แผ่นนะฮะ มีให้2แผ่นนะฮะ เนี่ยครับ ทั้งหมดนี้65บาทหรือ54บาทซึ่งผมคิดว่าคุ้มมากนะฮะสำหรับถ้า ไหนๆจะต้องแวะกินกาแฟเข้าห้องน้ำรอเพื่อนนะฮะก่อนที่จะออกกรุงเทพกันนะเพราะบางคนบ้านไม่อยู่ที่เดียวกันอะไรเงี้ยฮะ ก็แวะทานตรงนี้ซะเลยนะฮะ กินกาแฟให้ตาสว่างแล้วขับออกไปยาวๆเพราะว่า คุณไปทานกลางทางเนี่ย ราคา ผมว่าแพงกว่านี้แน่ๆนะฮะหรืออันนี้ที่นี่ก็มีอาหารตลอด 24 ชั่วโมงจะสั่งข้าวผัดสั่งข้าวไข่เจียวสั่ง ซุปสั่งก๋วยเตี๋ยวสั่งอะไรได้หมดนะฮะแต่ว่าก็คงไม่ได้ราคาเท่านี้นะฮะ ไงผมว่ากินเบาๆแค่ พอรองท้องนะครับจะได้ไม่ง่วงขับรถเนี่ย คนชอบรณรงค์เนี่ยฮะเรื่องเมาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องง่วงเนี่ยผมว่าสำคัญไม่แพ้กันนะครับ65 บาทราคาเต็ม54 บาท ตี 5:30 ถึง 9 โมงเช้าฮะร้านถูกและดี Foodland ทุกสาขา ก็มีทั้งสาขาอยู่ทางด้านเหนือด้านตะวันออกด้านใต้นะครับนั้นใครที่จะออกนอกกรุงเทพนะฮะตรงนี้นัดเพื่อนปลอดภัยเพราะเขาเปิด 24 ชั่วโมงมียามมีที่จอดรถนะครับนัดเพื่อนรอเพื่อนได้สะดวกใครไม่มีรถก็ จะไปรอเพื่อนก็ จ้างแท็กซี่ไปนะฮะจ้างแท็กซี่ไปเรียกศูนย์มาแล้ว ก็มาที่ตรงนี้ก็ปลอดภัยสะดวกทุกอย่างตลอด 24 ชั่วโมงแทนที่จะไปรอตามป้ายรถเมล์มืดๆหรือปั๊มน้ำมันอะไรที่เขายังไม่เปิดนะครับ